สำหรับเรื่องออยเครื่องแตกนะ ผมมีกรณีตัวอย่างหนึ่งคันพอดีเลยที่มาจอดทำอยู่ที่ร้านเรานะ ก็คือคันโน้น สีเดียวกันเลย สีส้มเหมือนกันเลยนะ คันนู้นอะ เป็น 2.2 ออโต้ MC คันเนี้ย ออยเครื่องแตกนะฮะออยน้ำมันเครื่องแตก น้ำมันเครื่องไหลเข้าไปในหม้อน้ำน้ำหม้อน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเวลามันแตกมันต้องมาเปิดฝากันอย่างนี้เนี่ยจะเห็นไหมรูทางน้ำในเนี้ย มันมีแต่น้ำมันเครื่องนะฮะเหตุที่เราต้องเปิดเพื่อที่จะล้างเนี่ยล้างไอ้ รูที่น้ำมันต้องผ่านเนี่ยแต่มันมีน้ำมันเครื่องปนเข้าไปแล้วเนี่ยให้มันสะอาดนะไม่งั้นมันจะไม่จบนะฮะแต่ถ้าไม่เปิดล้างแบบนี้ยังไงก็ไม่จบนะฮะ นี่แหละถึงได้บอกว่าควรเปลี่ยนควรแก้ไขก่อนที่มันจะแตกนะฮะเพราะเวลามันแตกเนี่ยเราจะต้องมาลื้อกันแบบนี้เลยนะลื้อกันเป็นแบบนี้เลยนะฮะลื้อ